ครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสู้หมองสู้แก่ครับผม <laughs> บ่ได้เข้ามาคอกกระต่ายนี่โดนเติบแล้ว เข้ามาอยู่แต่งบ่ได้ถ่ายวิดีโอครับผมวันนี้ก็เลยถ่ายจักหน่อยก็น่าว่าบ่ได้ถ่ายโดนเติบแล้ว ไงขึ้นหลายเติบเลยเด้ลูกบุญรอดคอก สองคอกอยู่ในนี่สองคอกลูกเพิ่นนั่น โอ้ยคอกแรกนี่จักโตก็เหรอ คอกแรกนี่เหลือจักโตก็ไม่ลง คอกสองนี่ คอกสองนี่เหลือ เจ็ดว่าไม่ล่วง คอกสองเหลือเจ็ดเพราะเพิ่นเอาไปหนึ่ง คอกแรกนี่ตอนแรกเก้าเพิ่นเอาไปเพราะใดวะ ผู้รู้แต่ว่าคอกที่สองนี่หกตัว แจกคนไปเบิด มันนี่เหลือคอกหนึ่งกับคอกสามอยู่ได้เนี่ยแม่บุญรอดสามคอกแล้ว ลูกกับเพิ่นจะมาใหญ่ซ้ำกันกับเพิ่นแล้วล่ะพูดนะเบิ่งหู้ด้วยแพงเห็นบ่ว่ามืดบ่โลก ไต่ไฟก่อนพอ หู้ป่ะโอ้ยป่าน3,000โบกวะป่านมันพุทธทำวะ โอ้แลนเข่าแลนออกลงหู้อยู่นี่ โอ้ยพุดคักพุดแน่
ยุงกัดเหรอลูก
มัน
อุ้ยมันกัดกันเหรอเนี่ย
นั้นนี่ อัน
แม่มันแล่นไล่
ฝนตกกะสิน้ำกะสิไหลลงมานั่นเนาะโอ้ยบางนั้นคือเถ่าครับแต่แพงมันว่านะ โอ้ยเถ่าซ่าแม่แล้ว
ตัวบักไง
ตัวแม่เนาะตัวแม่เนาะรุ่นคอกแรกนี่ตัวแม่เบิดเฮาขาดตัวแม่ไว้ นี่อันนี้นะตอนแรกเขาว่าเอาแบบมีแผงอยู่หน้าไว้บ่แม่นเนาะแผงน้อยเดียวนึงเนาะเห็นไหม
ตัวใหญ่จังเนาะ อันนี้ อันนั้นแม่มันอยู่เนี่ย
เพราะว่า อันนี้แม่มันนี่ส้มแล้วนี่แม่มันนี่บุญรอด
มันจะกัดลูกมันเหรอนะ
แต่ว่าขนก็เริ่มโป่งแล้วนี่ลูกเพื่อนเนี่ยเอาเป็นหยังกันนะเป็นหยังกันนะเป็นหยังกันนะ ยาลูกยา เป็นหยังกันสู้สิจูบกันติหรือสู้สิกัดกัน
มันไม่กัดขนลูกมันมั้
กัดขนเลยติ อ้าวโมเมนต์มันสิคอดติแม่ ขอย่านมีตัวผู้คอกที่สามเนี่ยคอกที่สามเขาบ่ทันแยกเทียแต่ว่าคอกแรกเขาแยกเอาตัวผู้ออกไปแล้วสองตัว เหลือตัวแม่นี่ห้าบ่เนาะแม่เนาะ จำบ่ได้คือกันหลายให้ อันนี้มาเขาสิมาเบิ่งตัวผู้คอกที่สามใหญ่เติบแล้วเพราะว่าเขาก็เสียวตัวผู้ออกไป ได้บ่แม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีหล่าอีหล่าอีหล่าเรียกบักละอีหล่าเรียกบักละ
นี่พ่อยุทธทำไมไม่เอาคอกมา เอาลังเหรอ
ฮะ เอาสิเบิ่งก่อนบ่
ใจเย็น ดูก่อนก็ได้
เอาไปได้มนใส่กี่แร่แล้วแป้งมันหย่นอยู่กี่แร่ไป
อ่ะถ่ายพ่อ อ่ะเอาลูก แม่เคลียร์พื้นที่ก่อน
เดี๋ยวออกมาลูกออกมา เบิ่งซื่อๆเบิ่งซื่อๆเบิ่งซื่อๆเบิ่งจูแล้วเบิ่งหำนี่เบิ่งจูแล้วเบิ่งหำ เอาเบิ่งจูแล้วเบิ่งหำกับผู้ชายคือกันนั่นล่ะ แม่ เบิ่งซอยข่อยนี่แม่ ตัวแม่ป่ะแม่
ตัวแม่อันเนี้ย ตัวแม่
ตัวแม่อันนี้ตัวแม่เด้อตัวแม่เด้อจำไว้เด้อลูกเด้อมึงเป็นตัวแม่เด้อ มึงเป็นตัวแม่เด้อ
สามสี อันนี้ไม่ใช่สามสีทำไงจะจำได้หรอฮะ
หูดำเฮ้ย
แต่ว่าซุ่มบ่มีคนนี่จะเอาให้เขาไปเบิดอยู่
เอาตายเดี๋ยวอันจะให้ตายสามสีจะเอาให้ตายก่อน
โอ้โอ้
ตายจะไปเอาพรุ่งนี้
โอ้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 ได้บอกเขาแล้วแม่เอารุ่นน้อยเขาเอา รุ่นลูกอีบุญรอดให้เขาเอา
รุ่นนี้มีกี่ตัวเนี่ย
เออเบิ้งลูกเบิ้งแม่เบิ้งนี่ยังติดเนี่ยลูก
อุ้ย
3,000 โบกครับ 3,000 โบกโอ้ยอันนี้ข่อยเหยียบปากหลุมมันวะเบิด โอ้ยจะเป็นขุดดีให้ พุ่นนะหลายหู้ขุดปันหนูเนาะแต่ว่าหู้ใหญ่เนาะมันบ่หู้กระต่ายเนาะว่าเป็นหู้หนู พุ่นนอนเอ็ดเลดอาดลาด กับฝนบ่ตกก็สิดีอยู่ดอกเพิ่นก็สิเย็นดีเนาะ เพราะว่ายามร้อนนี่โอ้ยจนตับสิแตกว่าเฮ้ยกระต่ายก็อยู่ยากเนาะเซาสงาบสะเงยคันลงไปอยู่ในหลุมนี่มันสิเย็นของเพิ่นอยู่ดิเพราะว่ามันสิซับซึมน้ำไว้นะ บัดนี้ยามหนาวก็ลงไปก็อุ่นเด้ยามหนาวดินมันแห้งแม่นบ่ล่ะลงไปใน คือจังเฮาอยู่ในหูมันก็สิอุ่นเนาะ ข้อยก็บ่เคยอยู่ในหูหรอกว่าข้อยคิดว่า <laughs> โอ้นอนเอ็ดลาดเล็ดอาดลาดคุณบุญรอดและลูกๆกับ 3,000 โบก หลุมกระต่ายครับผมสวัสดีเจ้าโลกสวัสดีเจ้าโลกอุ้ยสองตัว หันหน้าเบิ่งเบิ่งดิเพิ่น ออกมาให้เบิ่งด้วยตัวผู้หรือตัวแม่ เบิ่งบ่ทันครบเบิดสุดตัวเสียซ้ำ เพราะว่าตัวใหญ่เนี่ยก็สิจับยากเนาะ มื้อนี้พาพี่พาน้องเขามาเที่ยวชม เอาออกมาแล้ว ออกมาแล้วสวัสดีป้าด คือปั่นจิงโจ้คือปั่นกวางแท้ปะบัดเทิงออกมาหูสั้นโผล่อยู่เนาะ แล้วก็ออกมานอนต่อคุณสามสีครับคุณสามสี อิลิดอัดลัด โอ้ยคันบ่มีแมวเขาก็สิปล่อยไปข้างนอกอยู่ดอก รอเบิ่งสถานการณ์ก่อน แมวมันปีนกำแพงมาดีให้ก็อยากให้มันเป็นอิสระเสรีอยู่เนาะ เลี้ยงไว้ในหัวแล่นเล่นไปเว้นวันเว้นวันคือสิดีนี่ แม่นบ่บุญรอด เพิ่นหอมแก้มลูกเพิ่นนะ เพิ่นหอมเพิ่นเรียกคนให้กันก่อนนะ เนาะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งกระต่ายบ่ได้เข้ามาเบิ่งโดนเติบแล้วโอ้ยไต่ไฟเพราะวันสิไปกรีดยางเอารถ <laughs> เพราะวันไปไต่กบไต่เขียดเอารถโอ้ยยังกัดข่อย ลงมาเบิ่ง 3,000 โบก ลงมาเบิ่งหลุมกระต่ายลงมาเบิ่งถ้ำกระต่ายหลังจากบ่ได้เบิ่งโดนเติบแล้วโอ้ยจะแม่นยังกัดข่อยเป็นตุ่มไหมแม่ สิลาพี่ลาน้องเด้ออย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ข่อยแน่โอ้ยขออนุญาตบาดข้ามยังกัดตีนข่อย พี่น้องมีความสุขความเจริญกันทั่วหน้าอันนี้เบิ่งไปนี่ไหมเบิ่งแยกเพศนำกับเบิ่งบ่แล้วแท้ดอกพี่น้องเพราะว่า มันไปพ้อกระต่ายตัวนึงเป็นแผลอยู่แถวจู ก็เลยได้ เซาเบิ่งก่อนซ้ำไปเบิ่งแผลมันก่อนซ้ำสิลาพี่ลาน้องให้พี่น้องมีความสุขความเจริญกันถ้วนทั่วหน้านอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนย่างแกงแขนให้ได้เงินล้านออกจากบ้านให้ลมคุ้มเงินคุ้มคำผู้ขาเสียเงินขอกล่าวคำว่าโอ้ยอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ช่องรุ้งฤดีสำมะปิแชแนลรุ้งฤดีสำมะปิแชแนลเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม